วิ่งไปบนถนน กับหนทางที่ยาวนาน
เตรียมให้พร้อม เพราะเราจะจัดให้เต็ม present concert HUGO Full Band คนไม่มีสิทธิ์ ชุดเก่าจัดเต็ม
ฉันมันคนไม่มีสิทธิ์ ถ้าคิดรักเธอ จะผิดไหม
Twist and Tuck ชุดใหม่จัดให้
Up in a penthouse of my own desire. Always resist you most of the time.
มากันแบบเต็มวงพร้อมการเปิดตัวเต็มรูปแบบครั้งแรก กับบาร์สไตล์อังกฤษที่แรกของหาดใหญ่ The Brit Cafe พุธที่ 18 พฤศจิกายนนี้ จับจองโต๊ะให้ทันท่วงทีที่ 0918488284 หรือซื้อบัตรวันงาน 500 บาทเท่ากันทุกคน ขอบคุณการสนับสนุนโดยไทยเบเวอเรจและ FC HUGO ทุกคน แล้วเจอกัน
Every red stop sign, feeling that twitch and tug on the line.